สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกันกับ ชาวราศีธนูนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เนี่ยนะครับ ผมวายุภักษ์เนี่ยมองชาวราศีธนูเนี่ยดีไม่ดีเนาะนะครับ อ่ะ เป็นการ อ่านไพ่นะครับ จากไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะทั้งหมด ห้าใบนะท่านนะ ก็ พอจะมีความรู้พื้นพื้นๆนะเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไพ่ทาโร่บ้างก็เลยอยากจะมา แชร์นะ มาบอกนะ มาเล่านะ ในมุมมองของตัวเองนะ อย่าไปเทียบกับท่านอื่นนะครับนะผมก็มอง ในมุมที่มันเห็นจากไพ่นี่แหละนะครับ ว่ามันดีมันร้ายยังไงนะ เรามาลองฟังกันดูนะครับ พินิจพิจารณากันนะ โอเคครับ ชาวราศี ธนูปีหกแปด ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า โอเค ได้มาแล้ว ห้าใบนะคนนะ มา มาฟังกันนะ ใบแรกเป็น สิบถ้วยอย่างนี้ดีนะคนนะ เป็นปีที่ดีของชาวราศีธนูนะครับ สิบถ้วยเนี่ย มันเหมือนความสมบูรณ์ในบางเรื่อง บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงานนะ เฉลิมฉลองงานใหม่นะ แบบนี้นะ งานที่ถูกใจ เปิดบริษัท เปิดร้านนะครับ แบบนี้ หรือ ความสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวนะ ได้แต่งงาน หรือแบบ มีตัวจริงอะไรแบบนี้นะครับ หรือมีการมาเกิดใหม่นะครับ เอ่อ ของสมาชิกใหม่อะไรแบบนี้นะ สิบถ้วยมันเป็นอะไรที่ดีในช่วงต้นปีนะครับ ใบที่สองตึกพัง โอ้โห อันนี้หนักเลยนะครับ ในบรรดา สิบสอง ใบเนี่ย ในเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด ใบเนี่ยนะ ทุกคนจะกลัวไพ่เดทใช่ไหมนะครับ ทุกคนจะกลัวไพ่เดทออกทองคำ พุ่งพุ่ง ลงแล้วก็พุ่ง ทุกคนจะกลัวไพ่เดทเนาะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ตึกพังจะเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะต้องน่า น่าระวังนะครับ ขึ้นแบบนี้นะทุกคนนะ ใบที่สามครับ สองไม้เท้า สองไม้เท้า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับ เจอเรื่องร้ายแล้วก็มามีมามีมามีเรื่องดีนะครับ อันนี้ของชาวราศีธนูนะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันช่วงไหนนะครับ ต่อมาครับ มีห้าดาบด้วยนะครับ อันนี้ไม่ดีนะทุกคน คือแบบว่าคนหมั่นไส้คนไม่ชอบนะครับ ใบสุดท้ายครับ บทสรุปของปีนะครับ อัศวินถือ ไม้เท้า อะไรไกลๆมันดี งานที่ต้อง ไปเจอผู้เจอคนต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ถึงจะเด่นนะทุกท่านนะ อ่ะ ก็ ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ชาวราศี ธนูนะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปดเนี่ยสิบใบเนี่ยผมยังมองไม่เห็นไพ่การเงินนะไม่ใช่สิบใบห้าใบ ยังมองไม่เห็นไพ่เงินนะแต่ผมไม่ได้เรียกว่าการเงินแย่นะครับมันแค่ ไม่ค่อยมันไม่หวือหวาอะไรแบบนี้นะทุกคนนะนะ มามาไล่เรียงจากใบที่หนึ่งครับ สิบถ้วย ไพ่สิบถ้วยในความหมายของมันก็คือความสมบูรณ์ความสำเร็จ งานเฉลิมฉลองนะครับอะไรแบบนี้งานมงคลนะครับขึ้นบ้านใหม่ นะ ฉลองตำแหน่งใหม่ฉลองแบบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะหรือเป็นความสมบูรณ์ในเรื่องของความรัก มีการมั่นหมายสู่ขอแต่งงานไปอยู่กันจริงจังนะครับหรือแบบมีการมาเกิดใหม่ของสมาชิกใหม่อะไรประมาณนี้ดังนั้นก็จะถอดความและตีความได้ว่าในช่วงต้นปีนะครับมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยนะสามเดือนนี้เป็นช่วงขาขึ้นเป็นช่วง รอยยิ้มเป็นช่วงความสมบูรณ์ ของชาวราศีธนูนะครับภาพใหญ่มันนะ ในระหว่างทางมันก็มีบ้างนะไอ้เรื่องไม่ดีนะครับแต่ภาพใหญ่ๆมันเรื่องสำคัญสำคัญของมัน มันขึ้นมาว่าในสามเดือนนี้ในช่วงต้นปีนี้มันเป็นช่วงที่ดีของ คุณคุณท่านท่านที่เกิดในราศีธนูดังนั้น มุ่งเน้นสิ่งใดชอบอะไรนะครับ จัดการนะครับอยากได้งานที่ชอบอยากทำ ธุรกิจที่ตนเองชอบนะครับ เต็มที่ในช่วงนั้นนะแบบนี้รักใครชอบใครอยากได้แฟนนะอยากได้มิตรที่ดี ชอบบริษัทนี้นะครับขึ้นอย่างเงี้ยในช่วงสามเดือนแรกของปีจัดไปครับมันจะเป็นช่วงที่ เราจะได้อย่างนั้นนะครับอ่ะดังนั้นนะ อย่าปล่อยให้สามเดือนแรกของปีนะเสียไปแบบ เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับดังนั้นนะ ขอให้ชาวราศี ธนูนะ เต็มที่ กับสามเดือนแรกของปีนะครับโอเคนะต่อมาครับใบที่สองมันขึ้นเป็น ไพ่ตึกพังอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่ามันจะไปเด่นกับพวกนี้ครับพวกที่ทำเกี่ยวข้องกับพวกรถมือสองบ้านมือสองนะครับพวก เขาเรียกว่าต่อเติมนะครับพวกแบบออกแบบอะไรแบบนี้นะที่เกี่ยวข้องกับอาคาร บ้านแบบนี้นะคนนะแล้วก็พวก ขายของที่เป็นมือสองนะครับพวก ของผุของพังนะ รีไซเคิลอะไรแบบนี้ทุกคนนะแล้วก็ รถมือสองอูอูซ่อมรถแบบนี้นะครับ ถึงจะเด่นนะแต่ถ้าเป็นความหมาย ของช่วงเดือนนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณสักเมษาพฤษภามิถุนาช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่ ชาวราศีธนูมักผิดพลาด มากกว่าสำเร็จนะครับมักผิดพลาด มากกว่าสำเร็จนะดังนั้น ชาวราศีธนูจะทำการใดๆก็ตามนะ ต้องคิดเผื่อเสมอว่าทำไมไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป <laughs> เราจะเอายังไงต่อไป นะไพ่ตึกพังเนี่ยเท่าที่เคยเห็นบางครั้งบางทีนะครับสัญญากันแล้วพูดคุยกันแล้วตกลงกันแล้วนะว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ พอถึงวันเข้าปฏิเสธยกเลิกอันนี้ต้องระวังด้วยนะนะครับดังนั้นนะ เวลาพูดคุยสิ่งไหนก็ตามนะครับอะไรที่มันสำคัญสำคัญถ้ามันมีแบบลายลักษณ์อักษรนะครับกันจริงจังกันเซ็นกันจริงจังเนี่ยถ้าผิดสัญญากันเนี่ยนะครับถึงจะแบบบังคับกันได้เนี่ยให้ให้ทำประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเค ดังนั้นนะครับไลน์กลุ่มโรงเรียนลูกสาว <laughs> ดังนั้นนะชาวราศีธนูนะครับ ในช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเป็นช่วงที่คุณต้องระวังนะครับระวังในเรื่องอะไรบ้างนะครับ หนึ่งระวังการตัดสินใจสองระวังในเรื่องของการงานและการเงินครับมันเป็นช่วง ช่วงที่แบบมันไม่ค่อยเข้าเป้าของคุณมันเป็นช่วงรายจ่ายเยอะนะครับไพ่ตึกพังยังแสดงสภาวะให้ระวังทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านอะไรง่ายทรัพย์สินของมีค่าก็แล้วกันเนาะมันจะชำรุดผุพัง ในช่วงนั้นระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยเพราะตึกพังเนี่ยชอบ อารมณ์ขึ้นง่ายระเบิดอารมณ์ขึ้นง่ายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ผ่านทำให้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดศัตรู ทำให้งานมันไม่เดินทำให้ธุรกิจมันไม่เดินแบบนี้ทุกท่านนะ ถ้าจะได้ศัตรูก็ช่วงนี้นะครับถ้าจะไปทำร้ายจิตใจคนที่เรา แคร์เขาหรือรักเขาเนี่ยก็ช่วงนี้แหละดังนั้นนะ จะแสดงพฤติกรรมอารมณ์ใดๆก็ตามเนี่ยคิดให้ดีนะครับดังนั้นนะต้องเตือนชาวราศีธนูนะครับว่า เมไม่ใช่สิเออใช่เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย สามเดือนนี้นะครับขอให้ พี่ๆน้องๆที่เกิดในราศีธนูเนี่ยนะหนึ่งเราใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อนสองให้ระวังเรื่องการเงินนะครับสามระวังเรื่องการงานเรื่องธุรกิจเช่นกัน นะแล้วก็เรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับอาจจะเกิดมาแบบปัจจุบันทันด่วนยกตัวอย่างเช่น ของชำรุดผุพังสูญหายหรืออุบัติเหตุนะครับหรือแบบ ถูกบอกเลิกสัญญาหรือบอกเลิก <laughs> นะครับกับคนที่เขาหากันมาสักสักระยะเวลาหนึ่งกลางคันแบบนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนั้นนะ ต่อมาครับไพ่ใบที่สามซึ่งนับช่วงเดือนก็จะอยู่แถวๆสัก หลังมิถุนายนก็จะเป็นช่วงกรกฎาสิงหากรกฎาสิงหากันยาสามเดือนนี้ จะเป็นสามเดือนที่ ชาวราศีธนูเริ่มฟื้นฟื้นด้านใด การเงินนะครับเริ่มฟื้นฟูในเรื่องของความสัมพันธ์ นะ อาจจะเป็นความรักเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะว่าในช่วงนี้มันจะเหมือนมีคนดึงดึงเข้ามาเจอโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือเพื่อนนะครับหรือคนที่มันจะพาเราไปต่อยอดในสิ่งที่เราชอบอยากจะทำอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการงาน ก็ได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับแล้วก็มันเป็นช่วงเขาเรียกว่าการติดต่อสื่อสารที่มันดีแล้วก็ถ้าอยากจะได้งานอยากได้หุ้นส่วนอยากได้เพื่อนอยากได้แบบ แฟนนะอยากได้เขาเรียกว่าคนที่แบบ มาต่อยอดในเรื่องธุรกิจด้วยนะหรือแบบ เขาเรียกว่าการงานด้วยนะครับในช่วงนั้นมันจะเด่นมากเพราะขึ้นสองไม้เท้าความหมายมันก็คือว่าเจอตัวช่วยนะครับหรือจะได้งานที่ดีนะครับแบบเนี้ย เออหรือแบบ มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างเข้ามานะครับเขาต้องการนะ ดึงเราเข้าไปร่วมนะเป็นเบอร์สองเป็นเบอร์หนึ่งอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าช่วงนั้นนะการเงินการงานและการช่วยเหลือเห็นมีเข้ามาแล้วก็ การได้ partner หุ้นส่วนนะครับเพื่อนร่วมงานเพื่อนคู่คิดที่ดีนะจะ ดีมากเลยสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนั้นนะถ้าลุ้นงานใหม่ก็ได้งานใหม่ถ้าอยากจะเดินทางไกลช่วงนั้นก็เด่นครับนะดังนั้นจะเป็นช่วงขาขึ้นของพี่ๆน้องๆนะที่เกิดในราศีธนูนะครับการเงินก็เกิดสภาพคล่องแบบนี้ทุกท่านนะอ่ะพอมาช่วง ปลายปีนะครับก็จะเป็นแถวๆสักตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ช่วงนี้จะพบกับอุปสรรคอีกแล้วนะนะครับ จะพบกับอุปสรรคคนหมั่นไส้เพราะห้าดาบมันเป็นความหมายลักษณะของแบบคนเห็นแล้วไม่ชอบไม่ถูกไม่ถูกโฉลกไม่ถูกตาแบบเนี้ยถ้าเราไปร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบ นะไม่ชอบพฤติกรรมของเราไม่ชอบ ความรู้มากของเราจริงๆอาจจะเป็นความรู้ที่ดีแต่ว่าเขาไม่ชอบอะไรใครที่เก่งกว่าดังนั้นน่ะชาวราศีธนูนะครับจะถูกขัดแข้งขัดขาอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่แถวๆสัก ตุลาพฤศจิกาธันวา มันก็เลยทำให้ไม่เกิดความก้าวหน้าถ้าจะทำอะไรก็ตามถ้าตัวเองไม่ได้เป็นผู้นำเนี่ยจะถูกกดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะแบบสบอารมณ์เท่าไหร่แล้วก็อารมณ์ก็ร้อนง่ายในช่วงนั้นนะระวังนะครับ ห้าดาบเนี่ยรุนแรงเนี่ยมันอาจจะกระเทือนกระทบกระเทือนกับสิ่งที่ตัวทำนะถ้าแบบเราอยู่บ้านก็ระวัง ไปทำให้เครือญาติคนรักนะครับลูกหลานบริวารนะน้อยใจแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ตามในช่วงนั้นมัน ถูกขัดแข้งขัดขามันมันไม่ราบรื่นนะครับแบบนี้ดังนั้นในช่วงนั้นนะต้องบอกเลยว่าการงานการเงินนะครับ <laughs> สะดุดนะแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้แย่นะนะครับเรื่องความรักก็ต้องระวังเรื่องทะเลาะกันหึงหวงหึงหวงนะครับ เรื่องไม่เป็นเรื่องสำหรับคนมีคู่คนมีแฟนสำหรับคนโสดรักใครชอบใครเขาก็บอกว่าเราไม่ดีนะครับ คนที่เราจะรักจะชอบเขาก็เลยแบบไม่ค่อยจะสนใจอะไรเรานะครับดังนั้นในช่วงสามเดือนนั้นนะ ชาวราศีธนูควรจะนะใจเย็นๆมองทุกอย่าง เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น เกมนะแล้วก็อย่าใจร้อนนะครับ อ่าแล้วก็มีแผนหนึ่งแผนสองแผนสำรองไว้นะเพราะว่าถ้าหากเรามีอ่าเขาเรียกว่าเหมือนมีหนึ่งอย่าง เวลาอย่างนี้มันไม่สำเร็จอ่าเหมือนทางเดินนะถ้าเราคิดแค่ทางเดียวนะ เจอทางตันเจอคน ไม่สนับสนุนจะทำยังไงเนี่ยต้องคิดเผื่อถ้าเราเป็นคนแบบนี้นะครับอุปสรรค ไพ่ห้าดาบมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายสำหรับเราแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนั้นนะครับ ตุลาพฤศจิกายนธันวานั้นนะนะมันไม่ค่อยราบรื่นในทุกๆกิจกรรมนะท่านนะเออใบสุดท้ายเป็นยังไงบ้างครับขึ้นมาเป็น อัศวินถือไม้เท้าในความหมายมันคือว่ามันมีความก้าวหน้านะทุกท่านนะมันเล็งเห็นถึงความสำเร็จในภายภาคหน้าได้นะครับสิ่งที่ตัวทำนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะสะบักสะบอมมาเหมือนกันนะแต่ก็สุดท้ายแล้วมันก็ดีแล้วก็ ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านี่บ่งบอกถึง การมองอะไรที่มันไกลนะ การหากินที่มันอยู่ไกลๆนะครับ หรือคนที่ต้องเดินทางงานธุรกิจที่ต้องเดินทางพบปะเจอผู้คนอันนี้จะเด่นนะแล้วอะไรก็ตามที่มัน อยู่ทางไกลนะครับเหมือนนำเข้าส่งออกไปเรียนรู้อยู่ไกลๆนะครับไปทำงานต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ทำงานต่างประเทศอันนี้ก็ดีนะนะครับแต่นั้นสรุปครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะชาวราศีธนูนะในปีนี้ ตอบเลยว่า เป็นปีที่จัดอยู่ใน เกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการงานนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าดีเลยนะเพราะอุปสรรคมันมีนะมีช่วงไหนตามที่เตือนเมษาพฤษภามิถุนาอีกช่วงนึงก็เป็น ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเออ แต่จะเป็นปีที่ดีในเรื่องของการงานนะครับมองเห็นถึงเขาเรียกว่า อนาคตและความก้าวหน้าที่มันจะต่อยอดในถัดๆไปนะในปีถัดๆไป และความสำเร็จและเรื่องที่ดีๆมันจะอยู่ในช่วงไหนอยู่แถวๆสักประมาณสักมกรากุมภามีนานะครับงานที่ดีงานที่ใช่ถ้าไม่ใช่มันจะปลิวในช่วงที่เราเตือนนะครับอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกรกฎาสิงหากันยาแบบนี้นะครับนะโอเคครับ ในช่วงเตือนที่เตือนก็ ระวังไว้ด้วยนะครับนะก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ